แต่ละครอบครัวเนี่ยมักจะมีปัญหาว่าลูกๆไม่กินผักกันใช่ไหมคะงั้นก็จะมีวิธีการแนะนำจากนักวิชาการแล้วก็จากแพทย์เขาบอกว่าเราควรที่จะเริ่มต้นในการรับประทานอาหารของเด็กเนี่ยปัจจุบันนี้เราจะเลี้ยงลูกด้วยนมเพียงอย่างเดียวจนกระทั่งถึง6เดือนพอหลังจาก6เดือนจึงจะเริ่มที่จะรับประทานอาหารเขาก็เลยบอกว่าพออายุได้6เดือนเนี่ยอาหารมื้อแรกๆเนี่ยควรจะ ให้เขาเริ่มต้นในการกินผักเลยนะคะแล้วเราไม่ควรที่จะให้กินผลไม้ก่อนเราควรที่จะเริ่มต้นจากการกินผักก่อนเพราะเด็กจะได้คุ้นชินกับการกินผักเพราะเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเขายังไม่เคยรับรสของความอร่อยมาก่อนแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าอันไหนอร่อยหรือไม่อร่อยทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำผักให้เขากินก่อนเขาก็จะเกิดความชินในการที่จะกินผักนะคะพอเกิดการชินในการที่จะกินผักมันก็จะทำให้เราต่อยอดที่จะให้เขากินผักต่างๆได้ง่ายขึ้นการทำผักนี้คือเราจะต้องต้มผักให้เปื่อยหรือไม่ก็บดขยี้กินแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ตอนที่เราต้มผักนี้เราไม่ควรใส่น้ำเยอะเกินไปเพราะว่าพอเวลาเราต้มผักแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาน้ำของผักเนี่ยนำมาใช้ด้วยนะคะเพราะว่าในตัวที่น้ำผักเนี่ยมันจะมีวิตามินกับแร่ธาตุค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะเราก็สามารถที่เอาน้ำเหล่านี้มาผสมกับอาหารที่เราทำได้นะคะก็เริ่มต้นจากการกินผักเนี่ยเขาบอกว่าให้เริ่มต้นจาก1ช้อนชาก่อนในแต่ละวันก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆจนได้ประมาณ1ช้อนถึง2ช้อนโต๊ะแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเศษ1/4ถ้วย เราควรที่จะให้เขากินผักแต่ละชนิดในแต่ละสัปดาห์หมายความว่าสมมติว่าเราจะเริ่มต้นให้เขากินผักตำลึงก่อนใช่ไหมคะเราก็เริ่มต้นจากผักตำลึงอย่างเดียวก่อนเอาอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ให้เขารับประทานอยู่อย่างนั้นค่ะ1สัปดาห์แล้วเขาก็จะเกิดความชินในการที่จะกินผักตำลึงพอหลังจากนั้นพอสัปดาห์ที่2ใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนเป็นผักอื่นนะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่อายุ6เดือนขึ้นไปเนี่ยถ้าอายุเขายังไม่เยอะนะคะเขาจะแนะนำให้กินเป็นผักตำลึง นะคะเป็นใบของมันนะคะใบผักตำลึงใบผักโขมแล้วก็ใบผักบุ้งนะคะหรืออาจจะเป็นฟักทองก็ได้พวกนี้เนี่ยเราก็จะสลับกันพอสัปดาห์แรกเราก็ให้เป็นผักตำลึงใช่ไหมคะสัปดาห์ที่2เราก็ให้เป็นผักบุ้งผักบุ้งก็คือผักบุ้งอย่างเดียวเลยนะคะเป็นใบผักบุ้งอย่างเดียวแล้วก็ทำแบบเละๆต้มๆอะไรอย่างเงี้ยให้เขากิน1สัปดาห์พอผ่านไป1สัปดาห์หลังจากนั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใบผักโขมนะคะผ่านไป1สัปดาห์ก็เปลี่ยนเป็นฟักทองนะคะพวกนี้ก็จะทำให้ที่เขาเลือกเมนูพวกนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นเมนูที่เด็กรับประทานง่ายมันจะไม่มีรสขมแล้วก็จะไม่มีรสชาติอย่างอื่นมันก็จะทำให้เด็กชินกับการกินผักนะคะพอเด็กมีความเคยชินอย่างนี้เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพิ่มผักต่างๆได้ทีนี้เขาก็เลยแนะนำว่ากะหล่ำปลีกับดอกกะหล่ำนะคะควรที่จะรับประทานได้ตั้งแต่เมื่ออายุเขา10เดือนขึ้นไปหรือรอจนถึง1ขวบเลยนะคะเพราะว่า กะหล่ำปีกับดอกกะหล่ำเนี่ยพวกนี้จะมีแก๊สเยอะซึ่งจะทำให้เด็กมีอาการท้องอืดได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เป็นผักที่เป็นหัว ผักที่เป็นรากนะคะพวกนี้เนี่ยควรที่จะให้ตอนเขาอายุได้ 3-4 ขวบแล้วนะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยการย่อยมันค่อนข้างยากงั้นอายุ 3-4 ขวบนี้ก็เริ่มให้หัวไชเท้าได้หัวหอมใหญ่ได้ถั่วงอกได้หรือบวบได้ถ้าเกิดว่า 2-3 ขวบเนี่ยเริ่มที่จะให้เด็กรับประทานแบบผักแบบสดๆได้แล้วก็หาผักที่สีสันสวยงามเพื่อจะให้เขาสนุกกับการรับประทานนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศหรือว่าจะเป็นแตงกวานะคะพวกนี้เนี่ยเราควรที่จะหั่นให้พอดีมือของเขาเขาจะสามารถที่จะเอามือแล้วก็อยากจับรับประทานรับเคี้ยวเคี้ยวกินได้ถ้าเป็นผักกาดกะหล่ำปีก็ควรที่จะลวกก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีฟักทองก็จะต้องต้มก่อนหรือเป็นข้าวโพดอ่อนก็จะต้องต้มก่อนนะคะแล้วก็เอามาให้เด็กรับประทานนะคะให้เขารับประทานเองเป็นการฝึกให้เขารับประทานได้ด้วยตนเองพอเด็กอายุประมาณสัก 3-4 ขวบนี่เขาจะเริ่มสนใจเรื่องหน้าตาของผักแล้วนะคะแล้วก็หาหลากหลายแล้วก็มาผสมกันให้ดูน่ากินทำหลายๆอย่างให้เขามีโอกาสได้เลือกอย่าทำเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเขาก็จะรู้สึกเบื่อเหมือนถูกบังคับให้รับประทานนะคะเราอาจจะมีฟักทองบ้างมีผักบ้างให้เขาเลือกแล้วแต่ที่เขาชอบเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเมนูผักเนี่ยจะต้องมีทุกวันเพื่อจะให้เขาชินตาแล้วผู้ปกครองจะต้องรับประทานเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆด้วยนะคะแล้วก็แสดงถึงความอร่อยอร่อยให้เขาได้เห็นแล้วเขาจะได้รับประทานด้วยนะคะเพราะบางทีถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ไม่รับประทานเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องรับประทานก็ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นซุปผักได้หรือว่าเอาผักมาชุบแป้งทอดก็ได้เปลี่ยนเป็นเมนูต่างๆก็ทำให้เด็กสามารถที่จะรับประทานได้หรืออาจจะเอาผักเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆแล้วก็เอามาผัดกับน้ำมันหอยอันนี้ก็สามารถที่จะทำให้เด็กมีหน้าตาที่แบบว่ามีเปลี่ยนไปแล้วทำให้เด็กอยากจะรับประทานมากขึ้นนะคะแล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไปจ่ายตลาดเราก็สามารถที่พาเด็กๆแล้วก็ให้เขาไปเลือกก็ได้ค่ะว่าเขาอยากจะกินผักแบบไหนให้เขาเลือกแล้วเขาก็จะมีความสุขในการที่เขาได้เลือกเองแล้วเราก็ทำเมนูให้เขารับประทานเขาก็จะยินดีแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เขารับประทานได้เป็นอย่างดีอย่าลืมชมเขาด้วยนะคะว่าโอ้เก่งจังเลยรับประทานผักได้เงี้ยมันก็จะทำให้เขามีกำลังใจในการรับประทานผักนะคะอย่างตัวเองเนี่ยเลี้ยงลูกมาตอนสมัยเด็กๆก็เหมือนกันก็เริ่มต้นจากการที่บอกว่าพออายุ6เดือนปั๊บก็เริ่มให้เลยค่ะเป็นใบตำลึงแบบอ่อนๆนะคะแล้วก็เอาไปต้มกับข้าวใช้น้ำต้มกระดูกหมูนะคะแล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็ให้เขารับประทานเขาก็อร่อยอร่อยนะคะไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้ออาหารสำเร็จรูปอะไรนะคะเพราะว่าเขาไม่ติดรสชาติของอร่อยแล้วนมอย่าลืมนะคะถ้าเกิดเปลี่ยนให้เปลี่ยนเป็นนมจืดนะคะถ้าเกิดว่าต้องการให้เขากินเป็นนมกล่องอย่าให้เขากินเป็นรสชาติหวานโดยเด็ดขาดเพราะเขาจะติดหวานแล้วก็จะไม่กินอย่างอื่นนะคะงั้นควรที่จะให้นมจืดแล้วก็กินเป็นผักแล้วพวกนี้เนี่ยพอเวลาต้มหรืออะไรเงี้ยไม่ควรที่จะใส่สารปรุงรสอะไรต่างๆเราสามารถที่ใส่เกลือได้เพียงเล็กน้อยนิดเดียวแล้วก็ให้เขากินรสชาติธรรมชาติเลยนะคะเพราะเด็กๆเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าความอร่อยคืออะไรทำแบบไหนเขาก็รับประทานอย่างนั้นงั้นอย่าให้เด็กติดรสชาติของความอร่อยนะคะอย่างลูกตัวเองก็ทานมาตลอดจนกระทั่งโตเขาก็ไม่ได้ติดรสชาติอะไร จืดให้เขากินนมจืดเขาก็จะติดกินนมจืดโตขึ้นมากินนมหวานบ้างนมจืดบ้างก็ไม่ได้เลือกนะคะงั้นเราจะต้องทำให้เป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดควรให้ลูกกินสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันก็จะทำให้กับลูกเราเนี่ยไม่ลำบากในการที่จะเลี้ยงดูแล้วโตขึ้นมาเขาก็จะมีนิสัยในการกินผัก แล้วก็กินนมจืดได้เป็นอย่างดีนะคะ